โพดแล้ว สวยงามอีหลีพุ้น คักคักคัก พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ้น เลิกงาน ขี่รถผ่านป่ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบรกแทบบ่ทันพุ้นน่ะ เห็ดแม่ไก่จ้าพุ้น กำลังอ่อนๆ อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้น อันทางพี้จะว่าเฒ่า เฒ่าแล้วพุ้น ใต้ต้นไม้พุ้นก็เฒ่าพุ้น กอบักใหญ่พุ้น เฒ่าเบิดทั้ง เก็บเอาแต่ทางอ่อนๆ แล้วพุ้น คักบ่พุ้นน่ะ ทางพี้จ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ นะ อันนี้บ่แม่นพุ้น อันพุ้นน่ะ โอ้ย จนว่าเฒ่าพุ้นน่ะ บานบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ มันสี่ฝ่ามือพุ้นน่ะ โพดโพ พุ้นน่ะ คักอีหลี งามบ่จ้ะ งามบ่ พุ้นน่ะ เห็ดแม่ไก่ พุ้นน่ะ สวยๆ สวยงามนะจ๊ะเนาะ มา พาเอา กะต่านี่มันเต็มพอดีละ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนบ่จ้ะ สะออนนำจอยบ่ พุ้น พุ้นน่ะ วางไว้ข้างนอกก่อน ตัดขาเพิ่นออกนำ พอฮอดบ้านจะไม่ได้ฉีกตากแห้งรถนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ ข้อนี้ต้องเอา งามอยู่ แต่ว่าเวลาพอไปเอาขาตัดออกจากกอเพิ่นแล้ว โอ้ย บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เอานี่ตัดออกนี่ พอตัดออกจากกอเพิ่นแล้วมันก็เป็นดำๆ คักแท้ๆ เดี๋ยวนี้ อ่อนๆ ของเต็มไปนี่แหละ <coughs> อันนั้นเดี๋ยว อันนี้ที่มันเก็บง่ายๆ ก็พาเจ้าพวกเจ้าเก็บซะก่อน พุ้นน่ะ เอ้ย สุดยอดเลย เนื้อปลาเนื้อไก่ สะพอเขาว่าเห็ดแม่ไก่ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ เชิบเอา หิ้นไก่กะตาไป โอ้ย พุ้นน่ะ ออกมา พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้น เอ้ย สุดยอดจ้ะ มาเบรกแข่งผู้บ่าวปั่นจักรยานนี่ก็ได้ อยู่ข้างล่างมันจ้ะ ขับดีๆ ล่ะ เบรกกะเบิ่งผู้ทางหลังเนี่ยล่ะ แม่นอยากสิเบรกกะเบรก รถข้างหลังมาก็สิขี่ซ้ำตายเอาล่ะ <laughs> จ่มให้เขา พุ้นนะจ้ะ สุดยอดบ่ พุ้น เนื้อขาวดีขนาด พุ้น พุ้น ออกข้างๆ นั่น พุ้นนะจ๊ะ โอ้ คักจังสิกรอบกรอบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กรอบดีขนาด ถ้าเป็นยังอ่อนๆ นี่กรอบดีขนาดเด้อจ้ะเด้อ ถามว่าเห็ดอันนี้ไปเฮ็ดหยังกินวะติ เข้าเรื่องบัดนี้ เอาไปเฮ็ดเห็ดสามรสเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเห็ดสามรสสมัยแต่ก่อนอัน ที่เคยเก็บแรกๆ ป๊อด อยากงัดแล้วแม่พวกเจ้าเบิ่งนี่เนี่ย โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ข้อยบ่สามารถงัดมือเดียว เดี๋ยวสิงัดสองมือออกให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจอยไปงัดเห็ดมาเด้อ แต่ว่าอยากให้พวกเจ้าเบิ่งสองช่อนี่ก่อน พุ้นน่ะ สวยงามนะจ๊ะเนาะ เห็ดก็สวย แป๊บหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง พวกเจ้าเบิ่งเห็ดสอนตรงนี้ไปก่อนนี่ เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งเห็ดไปก่อน ใจเย็นเด้อจ้ะเด้อ อย่าฟ้าวปล่อยกันเด้อ มาแล้วจ้ะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งพี่ เบิ่งงัดออกมาแล้ว งัดออกมาแล้ว เบิ่งแน่นี่ เดี๋ยวใบเดียวเด้นี่ ใบเดียวจะช่อเดียว เบิ่งแน่นี่ พี่เงาเพิ่น พุ้น ช่อเดียวพุ้นน่ะ คักบ่ เลิศคักอีหลีนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งดีๆ กัน เห็ดแม่ไก่จ้ะ เห็ดแม่ไก่พุ้น อลังการอีกแล้ว เห็ดแม่ไก่ ช่อใหญ่ๆ สวยๆ จ้ะ ช่อนี้ขึ้นมาให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนาะ ช่อนี้ก็งาม ช่อเดียว ช่อเดียวเฟียวๆ ไปเลย นี่ก็พุ้นน่ะ พุ้นนะ โอ้ย เลิศอีหลีจ้ะ เลิศอีหลี สวยมาก สุดยอด สุดยอด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มกะต่าอะหยะบัดเทื่อนี้ คักเนาะจ้ะเนาะ ไปตากแดดแห้ง ตากแห้ง เพื่อจะไปแจกกันกิน พวกเจ้าสิได้ซิมบัดเทื่อนี้ล่ะ <coughs> ไผที่บ่ได้ซิมก็ถ่าก่อนเด้อจ้ะเด้อ